เรากะสิกรรมกรกสิกรท้าวรกสิกรยืนยัง เป็นกระดูกสันหลังและเป็นพลังแห่งความศิวิไล
เพาะปลูกงานกสิกรรมกสิกรน้อมนำหาพามทำไป ผลค่าเลี้ยงประชาชาติไทยแม้โลกทั่วไปต้องอาศัยเรา
ชาวนาชาวสวนชาวไร่ยังผลให้แก่ไทยมิเบา
สวัสดีครับผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการเกษตรศาสตร์นำไทยกับผมเจษฎามณีรัตน์เช่นเคยครับแน่นอนฮะรายการของเราจะทำการรวบรวมแล้วก็ทำการคัดสรรผลงานวิจัยทางด้านเทคโนโลยีแขนงต่างๆจากรั้วมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นำมาฝากคุณผู้ชมเช่นเคยครับคุณผู้ชมครับจากมหาอุทกภัยที่ผ่านมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่ผ่านมานี้ก็ได้พัดพาเอามวลน้ำมหาศาลได้สร้างความเสียหายนะครับให้แก่พี่น้องชาวเกษตรกรทั้งชาวพืชไร่และก็พืชสวนนะครับแต่ว่าอีกหนึ่งมุมมองครับในแง่ของสิ่งที่มันพัดพามาด้วยเราก็ยังคงหลงเหลือสิ่งที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้นั่นเองครับอย่างเช่นเจ้าพวกไม้เหล่านี้แหละครับ แต่คุณผู้ชมสงสัยไหมครับว่าไม้เหล่านี้สามารถไปสร้างประโยชน์อะไรได้บ้างวันนี้ครับเราจะไปกันที่ศูนย์เครื่องจักรกลการเกษตรแห่งชาติของสถาบันวิจัยและพัฒนากำแพงแสนครับ คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะมาตอบทุกคำถามเกี่ยวกับข้อสงสัยที่ผมได้ถามไปว่าเจ้าเศษไม้ที่ผู้ชมเห็นนั้นจะเอามาทำอะไรได้บ้างครับวันนี้เราจะมาพูดคุยกับท่านอาจารย์สุทธิพรเนียมหอมครับอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับชม
คุณคุณหน้าไหมคุณผู้ชมครับต้องบอกว่าเราเคยมีโอกาสพูดคุยกันแล้วซึ่งตอนนั้นอาจารย์เรียกได้ว่าเขาเรียกว่าอะไรทำเป็นน้ำมันไบโอดีเซล
ครับ ครับ ใช่ครับ
จากน้ำมันพืชที่ใช้แล้ว
คือช่วง สองสาม ปีก่อนเผยแพร่เกี่ยวกับเรื่อง
ครับ อืม
การทำน้ำมันไบโอดีเซล
ครับ
จากน้ำมันพืชใช้แล้วจากไขมันสัตว์
อืม
เพื่อมาเป็นพลังงานทดแทนพอหลังจากถ่ายทอดไปหาเกษตรกรแล้วเกษตรกรมองว่าการไปเอาน้ำมันพืชใช้แล้วมาทำเนี่ยมันก็มันค่อนข้างยุ่งยากไอ้ประเภทที่ทำได้สำหรับครัวเรือนเล็กๆน้อยๆเนี่ย
จับต้องได้ง่ายอ่า
จับต้องง่ายๆมีอะไรบ้างอาจารย์ช่วยหามาให้หน่อย
ครับ
ผมก็ไปดูตามอินเทอร์เน็ตเกี่ยวกับเรื่องพลังงานทดแทนตัวหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ
อืม
เตาชีวมวล สำนักงานพลังงานจังหวัดอ่างทองนี่แหละเผยแพร่ไว้
อืม ครับ
ผมก็ไปดูแบบของเขาลองมาสร้างดูมันค่อนข้างยุ่งยากนิดนึงผมก็ประยุกต์จนมีขนาดย่อม
อาจารย์ครับสำหรับวัตถุประสงค์หลักๆในการที่สร้างเตานะฮะชีวมวลตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยเพื่ออะไรครับ
หลักของมันก็คือหนึ่งเราจะเอาชีวมวลมาเผา
ครับ
ให้เกิดความร้อน
ครับ
แล้วให้เป็นพลังงานที่จะแทนถ่าน
เดี๋ยวขยายความก่อน
ฮะ
คำว่าชีวมวล
ชีวมวลนี่ก็เป็นกิ่งไม้แห้งๆเป็นซังข้าวโพดเป็นแกลบเมื่อ
อ่า ครับ
โดนความร้อนก็จะเกิดเป็นควันออกมาก็สามารถที่จะเอามาจุดให้ติดอีกรอบหนึ่ง
ยิ่งล่าสุดคุณผู้ชมฮะน้ำท่วมที่เพิ่งผ่านไป
ฮะ ครับกิ่งไม้ต้นไม้ที่แห้งถ้าไม้ท่อนใหญ่ๆเนี่ยเอาไปเผาฟืน
บ้านใครต้นไม้ ครับ ถูกต้องเพราะปกติเนี่ย
แต่ท่อนที่เล็กๆขนาดนิ้วขนาดสองนิ้วเล็กๆเนี่ยบางทีเผาฟืนแล้วมันมอดหมด
ฮะ ครับ อืม
เราก็ไปสับเป็นชิ้นพอที่จะใส่ปี๊บเข้าไปได้เนี่ยทุนค่าแก๊สไปได้เดือนละถังก็คุ้มแล้ว
อาจารย์ลองอธิบายรูปร่างหน้าตาของเตาชีวมวลสักนิดหนึ่งครับว่าสูงยังไงขนาดไหนอะไรเงี้ยครับ
เตาเนี่ยมันก็จะทำจากปี๊บมันจะกว้างประมาณสักยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ่า ครับสูง
สี่เหลี่ยมจะสูงประมาณสักสามสิบเซนเจาะฝาบนออกและเอาท่อใส่เข้าไปสองท่อหลังจากนั้นก็เจาะรูเพื่อให้การเผาฟืนเนี่ยควันที่ออกมาเนี่ยไม่หลุดไปไหนเอาเข้ามาเผาซ้ำ
อันนี้ก็ข้อดีหนึ่งนะควันน้อย
ข้อดีที่หนึ่งใช่นะ
นะครับเอาแบบนี้เตาแบบนี้เหมาะกับการทำอาหารลักษณะใดมากกว่ากันอาจารย์ครับ
อืม ลักษณะก็คือต้องอยู่กับพื้นธรรมดาทั่วไป
ต้มได้
ต้มได้
นึ่งได้
นึ่งได้
ทอด
ทอดได้ก็เป็นกระทะแล้วทอด
ย่าง
ห้ามย่าง
อ๋อย่างไม่ได้
ย่างนี่คือหมายความว่าพอเราเป็นเปลวขึ้นมาปุ๊บมีควันเข้ามาแล้วเราก็ไปจุดอีกรอบหนึ่ง
ครับ อ่า
พอจุดอีกรอบหนึ่งพอเราย่างเนื้อเขม่ามันก็ไปจับที่เนื้อเราเป็นสารให้ก่อมะเร็งได้แล้วถ้าเราบริโภคเข้าไป
ครับ
ถ้าจะย่างเราก็ใช้ถ่านตั้งแต่แรกเลย
ครับ แล้วเขาบอกว่าคนที่ทำอาหารเนี่ยบางครั้งบางอย่าง
อืม อืม
มันจะต้องใช้ไฟแรงใช้ไฟอ่อนไอ้นั่นสุกยากไอ้นี่สุกง่ายจะมีการควบคุมไฟยังไงบ้างฮะ
อ่า อ่าอ่าอ่า ของเรานี่เป็นการทำเตาปี๊บชีวมวลเพื่อให้ชาวบ้านใช้ตามธรรมชาติ
ครับ
เราไม่มีการเร่งเร่งไฟ
อ่อนลีแรง
เพราะฉะนั้น การจะให้ไฟแรงใส่ฟืนเยอะๆถ้าเราจะทำอาหารก็ควรจะทำพอสัก สามสี่ คนเอาเป็นพอเพียง
อายุการใช้งานเท่าไหร่ฮะอาจารย์ครับ
ไม่ต่ำกว่าหนึ่งปี
มันอยู่ที่แล้วแต่อะไรได้ไหมฮะ
อยู่อยู่ที่ไอ้ท่อหกนิ้วกับแปดนิ้วมันจะผุเมื่อไหร่อย่างหนึ่งปีที่ผมทำมาหนึ่งปีใช้เหล็กสองมิลเนี่ยสบายสบาย
อ่า แสดงว่าปีหนึ่งเนี่ยนะฮะกับงบประมาณสักเท่าไหร่นะอาจารย์
อ่า สักสองสามร้อยถึงห้าร้อยขึ้นอยู่กับความหนาของเหล็กที่เราจะเลือกมาใช่ต่ำสุดก็คือสองร้อยบาทมากที่สุดเท่าที่ทำกันคือห้าร้อย
สองสามร้อย คุณผู้ชมฮะ
อ่าอ่า
เห็นฟังแบบนี้แล้วคือหนึ่งใช้ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงเลยนะฮะ
ครับ ใช่
สองที่สำคัญเนี่ยมันประหยัดค่าใช้จ่ายแล้วก็ถ้าเกิดมันพังแล้วก็ทำใหม่ได้
ฮะ ใช่ซ่อมเองได้
อยากจะเห็นหน้าตาของเจ้าเตาชีวมวล
ครับผม
เดี๋ยวรบกวนอาจารย์วันนี้
ได้
เห็นอย่างเดียวผมว่ากลัวจะไม่พอเพราะคุณผู้ชมทางบ้านบอกอยากจะทำเองด้วย
ฮะ ใช่เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูการหุงข้าว
ครับ
การต้มไข่
อืม
แล้วก็จะปั้นให้ดูด้วยว่าเออถ้าเราจะทำเตาปิ๊บด้วยตัวเราเองเนี่ยทำได้ยังไง
อืม ครับ เอาละครับเดี๋ยวไปดูกันครับเป็นเตาชีวมวลแบบฉบับของอาจารย์สุทธิพรครับ คุณผู้ชมฮะเดี๋ยวคราวนี้อาจารย์จะพาผมมาดูเขาเรียกว่าหน้าตาของเจ้าเตาชีวมวล
ครับ ครับผม
เป็นแบบไหนครับอาจารย์ครับ
ครับได้ครับเอาเชิญนั่งเลยครับเราจะ
อ่ามา
อธิบายกันนะครับ
ครับ
ก็ สิ่งแรกที่เกษตรกรต้องหามาคือปี๊บหนึ่งใบ
ครับ เดี๋ยวอาจารย์ครับปี๊บปี๊บธรรมดาเนี่ยเหรอครับ
ปี๊บธรรมดาที่ใช้ไปแล้วเช่นปี๊บน้ำมันพืชปี๊บ
ฮะ อ่า
น้ำมันแอลกอฮอล์แล้วแต่เราก็เอามาเปิดฝา
อ๋อเจาะขอบขอบ
นะเจาะขอบขอบนี้ออกไป
โทษนะอาจารย์ฮะเราดูอย่างนี้นี่
ให้ดูได้นะครับ
เจาะขอบอย่างนี้เลยนะครับเป็น
เจาะขอบให้ดีนะฮะฝานี้อย่าทิ้ง
ครับ
เพราะตัวนี้ยังต้องใช้อยู่แล้วก็จะมีอีกสองส่วนก็คือ
ครับ
ท่อถ้าเรามีท่อสูบน้ำพญานาคที่มันเสียแล้วที่มันรั่วเนี่ย
ครับ
แปดนิ้วแล้วก็หกนิ้ว
อ๋อ
สองอัน
ครับ
นะนำมาตัดเอาส่วนที่ดีมาใช้ได้แต่ตอนนี้เราหาท่อไม่ได้เราก็ซื้อเหล็กมาม้วนเอา
แล้วอ่าถ้าสูงเนี่ย
ความสูงตัวนี้
สูงขนาดไหนฮะเทียบ
ให้เตี้ยกว่าปี๊บเนี่ยไปสองนิ้ว
สองนิ้วอ๋อเปรียบเทียบ
ประมาณสี่เซนถึงห้าเซนแล้วแต่
แล้วตัวตัวนี้นะฮะ
ตัวนี้ให้เสมอปี๊บเวลาเราจะเรียงกันเนี่ยสังเกตว่าเรามีปี๊บอยู่เราเปิดฝาแล้วแปดนิ้วเนี่ยจะเจาะช่องลมเข้าเช่นเดียวกับปี๊บเหมือนกัน
อ๋อ ครับ อ๋อปี๊บนี่จะเจาะเป็นสี่เหลี่ยมเหรอฮะ
ช่องลมเข้าด้วย ใช่ลมเข้าเนี่ยสูงจากพื้นขึ้นมาเซนครึ่ง
อ่าเซนตรงนี้เซนครึ่งนะครับ
ใช่แล้วก็ความกว้างเนี่ยเจ็ดเซน
อ๋อฮะ
แล้วก็ยาวมาเนี่ยสิบสองเซน
อาจารย์ครับถ้าตรงตรงเนี้ยไอ้สี่เหลี่ยมแบบเนี้ยฮะจะกว้างจะแคบกว่านี้มันมีผลไหมฮะ
ฮะ มีผลตอนลมเข้าไงฮะเช่นเดียวกันตัวนี้ก็ต้องตรงกันเจ็ดกับสิบสองเหมือนกันเพื่อจะได้ลงไปพร้อมกันอันนี้มีรูเดียวนะครับ
ในตัวถัง ครับ ครับ
ด้านหลังไม่ต้องเจาะ
อ๋อ
ใส่เข้าไปอันนี้จะอยู่กึ่งกลางเพื่อให้ลมเข้าได้ถัดมาก็คือไอ้ท่อหกนิ้วเนี่ยมันจะต้องมีช่องลมเข้าเหมือนท่อแปดนิ้ว
อ่าด้านหน้าเหมือนกัน
แต่มีสองช่อง ช่องเนี้ย เจ็ด สิบสองเหมือนกัน
ครับ
นะครับเจ็ดสิบสองเหมือนกันให้อยู่ด้านนี้แต่ด้านหลังเนี่ยให้กว้างหน่อยเพราะลมเข้ามานี่แล้วมันต้องมาอ้อมข้างหลังขึ้นด้วย
อ๋อ ครับ
ใช่เพื่อให้ลมที่โฟลขึ้นเนี่ยมาพุ่งเข้าที่รูที่เราเจาะเนี่ย ดังนั้นข้างหน้าเจ็ดสิบสอง
อ๋อ ครับ
ข้างหลังเนี่ยเจ็ดเหมือนกันแต่สิบห้าให้มันตรงกันนะไปให้มันคล้ายๆมันสมมาตรกันนะก็ใส่เข้าไปอย่างนี้
สรุปว่าตอนนี้ก็จะมีทั้งหมดสามชิ้น
อ่ามีสามชิ้น ส่วนไอ้ฝาปี๊บที่เราตัดไว้เนี่ยมาเจาะรูให้พอดีกับไอ้ที่จะครอบไอ้ท่อหกนิ้วได้เนี่ยพอล็อกเข้าไปปุ๊บ
อืม อ๋อปิดด้วยเลย
มันก็จะไม่ขยับไปไหน
ครับ
เสร็จแล้วเราก็เอาดินผสมแกลบปิดตัวนี้ ก็จะเป็นเตาที่สมบูรณ์แล้ว
อ๋อ
เนี่ยทำงานได้ทีนี้มันจะมีข้อ รุ่นเก่าๆที่เขาเผยแพร่ทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยเขาจะใช้วิธีเชื่อมแต่ของเรานี่จะประหยัดเราใช้
อ่า ครับ
ลวดโยงฝ้านี่ขัดเอานี่ก็เราก็รื้อใหม่อีก
อีกสักนิดนึง อ่าเลือกออกมาก่อน
ต้องรื้อใหม่
อ่าออกมา
ครับ เราก็ใส่ให้มันเหมือนเดิม แล้วก็ใช้เหล็กโยงฝ้าเนี่ยนะฮะ
ครับ
เหล็กโยงฝ้าเนี่ยมันจะมีขนาดเหมือนอย่างเงี้ย เป็นกากบาท
อ๋อถ้ากากบาทเนี่ยมันจะพอดีกันกับในปี๊บเลย
เออมันไปไหนไม่ได้มันไปไม่ได้อยู่ในปี๊บเราก็เสียบเลยครับ
อ๋อยังผมเห็นอาจารย์เจาะรูไว้นึกว่าเจาะไว้ทำอะไรอ๋อ
ใช่เจาะรูไว้ฮะเจาะไว้เจาะไว้เพื่อ ใช้ขัดนะฮะ
อ๋อปกติเนี่ยคือเขาจะเชื่อมสามอันเนี่ยติดกันเลยใช่ไหมอาจารย์ครับ
เขาจะเชื่อมเอา ใช่เชื่อมใช้เหล็กเชื่อมเอาแต่เราบอกว่าเอ๊ะชาวบ้านคงเชื่อมลำบากก็ขัดอย่างนี้แล้วก็สามารถใส่ได้
โอ้ ยังว่าครับ
นี่ฮะ
โอ้โหพอดี
พอดีครับ
เดี๋ยวสรุปว่าเออ
เขาก็จะไปไหนไม่ได้ เราก็สามารถเอาตะแกรงใส่
ครับ
เป็นก้นตะแกรงได้เลย
ฮะ อ๋อ มันเป็นรองฟืนแบบนี้อ่ะ
เป็นตะแกรงรองฟืนในตัวได้เลย
อ๋อ
อ่าทีนี้มาอยู่ขั้นตอนการเจาะรูสิสำคัญนะฮะเพราะว่าการเจาะรูเนี่ยถ้าเราเจาะไม่ถูกมันก็จะลมก็จะไม่ขึ้น
ครับ อ๋อ
อ่าตัวอื่นไม่มีรูมีแต่ตัวนี้หกนิ้วนี่มีรู
ครับเดี๋ยวต้องบอกว่าไอตัวที่ความกว้างแปดนิ้วเนี่ยเจาะแค่สี่เหลี่ยม
เจาะ ใช่
แล้วก็เจาะรูเฉพาะเอาแค่
เจาะรูสำหรับที่ไปไปโยง
ไปโยงแค่นั้นพออ่า
ไปขึงพออ่า
ส่วนตัวด้านในเนี่ยรูเยอะเหลือเกินผมเห็น
ครับ ครับผมไอตัวโยงเนี่ยมันก็ทะแยงมุมของปี๊บมีแค่นี้มองเห็นใกล้ๆเดี๋ยวแทงมาให้ก่อนเลย
อ่าฮะ ครับ อ่าจะได้ไม่งงนะฮะ
จะได้ไม่งง
เตี้ยสุดด้านล่างสุดนะครับ
ใช่เพื่อเอาไว้รองตะแกรงหลังจากนั้นจะเห็นว่ามีรูอยู่อีกหนึ่งรู
อ่าขึ้นมาเป็นรูอันนี้เล็กกว่า
ขึ้นมาประมาณหนึ่งนิ้ว
ครับ
เป็นรูเล็กๆเจาะไว้ประมาณรูสามมิล
อืม
เจาะไว้ให้เวลาเรามีฟืนพวกนี้
ฮะ
ฟืนที่เราใส่เข้าไปเนี่ย เวลาเผาแล้วเนี่ยมันจะเกิดควัน
ครับ อืม
น้ำที่อยู่ในไม้ยางที่อยู่ในไม้ อะไรต่างๆพวกนี้มันจะถูกความร้อนไล่ออก มันก็จะออกที่รูพวกนี้พอออกมาปุ๊บถามว่ามันจะลอยไปไหนมันต้องลอยขึ้นที่สูง
อ๋อ ครับ
พอขึ้นที่สูงปุ๊บมันมีไอ้ตัวนี้ล้อมอยู่ มันจะมีตัวนี้ล้อมอยู่
อ่าออกไปไหนไม่ได้ซ้ายขวามันไม่ได้เลย
มัน ออกไปไหนไม่ได้มันก็ต้องลอยขึ้นพอลอยขึ้นปุ๊บ
อ่าฮะ
มันก็ไปเจอรูข้างบนสามรู
อ๋อ
เราเจาะไว้เรียงลำดับนะฮะ
ครับ
ห่างจากปากข้างบนเนี่ยเรารู้ว่าท่อแปดนิ้วเราอยู่ประมาณ สี่ห้า เซนตรงนี้ไอ้ตัวนี้ก็ต้องเตี้ยลงมาสักเซนหนึ่ง
ครับ อ่า
เพื่อเวลาเราปิดตัวเนี้ย
ครับ
มันก็จะไปคาอยู่บนท่อแปดนิ้วถูกไหมเพราะฉะนั้นรูตัวนี้อ่าเหลือมาเนี่ยควันที่ขึ้นมานี่ชนไปไม่ได้ก็ต้องเลี้ยวเข้าอ่ะลงมาหนึ่งเซนเจาะรูแปดมิล
อ่าก็จะเหลือประมาณเซนหนึ่ง ครับอ่า
หรือหกมิล
แบบนี้ห่างกันประมาณเซนหนึ่งใช่ไหมสองเซนใช่ไหมครับอาจารย์ฮะระหว่าง
สองเซน สองเซนสองเซนเจาะสักสามรู
สมมติว่าห้องหนึ่งรอบๆเนี่ยนะฮะ
ครับ
เจาะกี่แถวดีฮะอาจารย์ครับ
เจาะแปดแถวแปดทิศเลยฮะ
แปดแถว กันกับรูเล็กๆที่ควันออก
ใช่ใช่ควันออกหนึ่งอัน
อ่า
ขึ้นไปก็จะเจอควันเข้าสามรู
ควันข้าวสามรู
ตัวนี้สามมิลตัวนี้หกมิลเจ็ดมิลแปดมิลได้ถ้าเราเราให้มันออกง่ายๆเนี่ย
อืม
มันก็เผาฟืดหมดเลย
อ่าฮะ
แต่ถ้าเรามีรูน้อยรูเล็กๆเนี่ย
ครับ
มันก็พยายามจะพุ่งออกให้เร็วเหมือนเราอั้นไว้อ่ะ
อืม อ๋อ
อ่ามันจะเห็นเป็นควันเป็นเปลวให้
ครับแต่อันนี้อาจารย์วิเคราะห์มาแล้วว่าต้องสาม่รูน่าจะโอเค
อานี่แบบแบบของกรมธุรกิจพลังงาน
ครับ
แนะนำว่ามีสามรูประมาณนี้นะ
สามรูประมาณนี้โอเคครับ
ทีนี้หลังจากนี้จะต้องมีการประกอบและมีการปั้นมีการใส่แกลบดำใส่อะไร
ครับ อ๋อยังไม่เสร็จเหรอครับอาจารย์แบบนี้
ยังยังเดี๋ยวนี่มันคือแค่วัสดุ
อ๋อเหรอครับ
ใช่แล้วเดี๋ยวเราจะปั้นกัน
อ่าเดี๋ยวดูกัน คุณผู้ชมครับตอนนี้เราได้เป็นลักษณะโครงปี๊บแบบนี้แล้วนะฮะแต่ว่าก็ยังไม่พร้อมที่จะไปต้มไปลวกไปโดนไฟใช่ไหมฮะ
ครับผม ยังยังยังใช้งานไม่ได้เพราะว่ามันยังไม่ได้ปั้น
ต้องมีการปั้นด้วยเหรออาจารย์
ต้องมีการปั้นต้องมีวัสดุเสริมอีก สามสี่อย่างนะเดี๋ยวเราจะสาธิตการปั้นเตาให้ท่านผู้ชมได้ดูว่า
ฮะ เดี๋ยวมาดูมาดูกันว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างครับอาจารย์ครับ
เป็นโดยเทคนิคนะ ใช่ครับก็วางไปนะครับ
โอเค อันนี้อุ้ย
อขออนุญาตนั่งนะฮะอันนี้ก็จะเป็น ดินเหนียวต้องเป็นดินเหนียวครับแล้วก็มีแกบนะครับที่จะใช้ผสมตัวนี้เดี๋ยวผมผสมให้ดูเลยนะฮะก็เนี่ยดินมันมันมาเหลวๆเนี่ย
ครับ ครับ อ่า อัตราส่วนเท่าไหร่ครับอาจารย์แบบนี้
ก็ส่วนใหญ่เขาจะคลุกจนเขามั่นใจว่า มันจะช่วยให้ปั้นแล้วมันจะแห้งพอดีพอดีทิ้งไว้สักคืนหนึ่งอ่ะเดี๋ยวจะปั้นให้ดูนิดเดียวนะ
มันจะยึดเกาะใช่ไหมฮะ ครับผม
สมมุติมันได้มาอย่างนี้แล้วก็ปั้นได้ นะฮะ ตัวนี้จะเป็นตัวช่วยปิดตัวฝาปี๊บไม่ให้มันหลุดออกมาแล้วก็จะบังไม่ให้ควันที่ขึ้นมาหลุดไปฮะครับเราจะมาเริ่มปั้นเตานะครับ
ครับ
เราก็เอาแผ่นตัวนี้ออกก่อนแผ่นตัวสังกะสีเนี่ยนะเพราะเราต้องทำฉนวนก่อนนะ
ครับ
ทีนี้เราเจาะรูช่องทางออกไว้ช่องลมเข้าเนี่ยเราก็ต้องปิด เพราะถ้าเราไม่ปิดแกบที่เราใส่เข้าไปมันจะหลุดนะ
อ๋อนี่คือการแบบชั่วคราวใช่ไหมฮะ
นะ ชั่วคราวชั่วคราวฮะ ฮะแล้วเดี๋ยวเราก็ ล็อกไว้ แล้วก็เอียงตั้งใหม่ ครับ นะจัดให้อยู่กึ่งกลางนะฮะให้มีร่องพอประมาณนะ
ครับ
ฮะสังเกตให้ดูนะครับนี่ฮะยังเหมือนเดิมนะครับเราเอาแกลบดำใส่บริเวณรอบนอก
รอบนอกสุดนะฮะ
ใช่รอบนอกสุดช่องนี้อย่าไปใส่ช่องนี้เป็นช่องลมขึ้น ฮะช่องลมขึ้นนะเราคงเวลาใส่ก็ใส่อย่างนี้
อ๋อครับ อัดเข้าไปเยอะไหมปริมาณต้องเท่าไหร่ครับอาจารย์
ก็จนกว่าจะเต็มแล้วครับ
อ๋อเอานี่ลงไปก่อนให้จนกว่าจะเต็มใช่ไหมฮะ
ใช่ตัวนี้มันดีตรงที่ว่ามันเผาแล้วไง มันจะไม่ยุบไม่สูญสลายอีกแล้ว
เอ้ตามจริงแบบนี้เราใช้เป็นลักษณะเป็นปูนซีเมนต์
เป็นดินก็ได้เป็นอะไรก็ได้แต่มันหนักไงเราต้องการลดความหนัก
อ๋อแต่ถ้าเป็นดินเหนียวที่เราผสมไว้กับแกบถ้ายัดลงไปแบบนี้เลยนี่มันก็อาจจะ
ที่ หนักมันหนักแค่นั้นเองแต่มันใช้ได้
หนักแล้วมันก็ทำการสลายใช้ได้เหมือนกันใช่ไหมฮะ
ใช้ได้โอเคนะครับนี่เราก็เท่ากับเราใส่แกบครบแล้ว
ครับ
รอบแล้ว นะจากนั้นเราก็เริ่มเอา ดินผสมแกลบของเรานี่แหละครับ เราสามารถจะปิดข้างบนได้นิดหน่อยๆก่อนอันนี้อาจจะเหลวไปนิดนึงต้องให้มันหมาดพอดีพอดีนะ
ครับความสูงสักเท่าไหร่ดีฮะต้องใช้เสมอกับ
ความสูงก็เสมอกับแปดนิ้วนี่แหละครับ
แปดนิ้วใช่ไหมฮะปากขอบเลยนะครับ
ใช่ ใช่ฮะ หันก็จะเป็นความหนาตรงชั้นเนี้ย ประมาณหนึ่งเซนก็พอฮะ ไม่ต้องหนาเยอะ
ครับ
บางคนก็อาจจะเยอะกว่านี้ก็ได้ฮะแต่ผมใช้ประมาณหนึ่ง
คือความหนาจากจากจาก
ที่อยู่
แกบเอ่อที่ขี้เถ้าใช่ไหมฮะ
ดินดินผสมแกบเนี่ย
อ่า
เป็นชั้นที่อยู่สูงสุดเนี่ยประมาณเซนเดียว
ครับ อืม
เนี่ยที่ผมยัดไว้เนี่ยนะฮะ
ครับ
นี่ก็คือส่วนที่อยู่ด้านด้านบนของแกบดำ ชุดหนึ่ง
อืม
หลังจากนั้น เราก็เอาตัวฝา ตัวนี้ปิดเข้าไป
ปิดทับลงไปอีกรอบหนึ่ง
ครับผมนั้นจะเห็นว่าช่องตรงกลางนี่ยังโล่งอยู่นะฮะ
ครับ
อย่าไปทำอย่าไปปิดเขานะฮะ มันเป็นช่องที่ลมขึ้น จากนั้นเราก็โปะดินผสมแกบทับเข้าไปฝาปี๊บอยู่ตรงกลางดินอยู่ข้างล่างข้างบนอัดกันอยู่
ครับ
นะครับ
โอ้อันนี้ว่าง่ายคือควันเนี่ยไม่มีสิทธิ์ออกมาข้างนอกเลย
ไม่มีติดออกมาแล้วครับเพราะว่าเราเราเราโปะเข้าไว้แล้วเนี่ยเราโปะไว้อย่างนี้ เป็นเทคนิคธรรมดาพื้นบ้านที่เรามีในอดีต ในการที่จะปั้นโดยไม่ต้องใช้ปูน
ครับ
เพราะว่าถ้ามันแตกมันเสียเราก็ไปหาดินกับแกบผสมเอามาซ่อมได้
อุดไปใหม่อุดรอยใหม่ใช่ไหมฮะ
อุดใหม่ได้ใช่เราก็ปั้นให้เสมอขอบนี่เลย
เสมอขอบนอกใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ตัวนี้ที่เราเว้นไว้สองนิ้วหรือว่าประมาณสี่เซนนี่แหละ
ฮะ
ประมาณช่วงนี้ฮะ เนี่ยเสร็จแล้ว
โอเคอันนี้ไม่ถึงขั้นกดมากขนาดนั้นนะเอาก็คือก็ปรับให้มันเกลี่ยให้มันบาง
ฮะ ฮะ ปาบ ใช้มือเรานี่แหละครับ
อ๋อให้มัน
เดี๋ยวพอทิ้งไว้สักสองสามชั่วโมงเขาก็จะเริ่ม ความชื้นลดลงเริ่มแข็งขึ้น
ครับ อืม
เราก็เริ่มลูบเริ่มทำอะไรให้มัน สวยขึ้นได้นะ
อ๋อเรียบร้อย
เรียบร้อยนะครับอันนี้ก็เป็นการปั้น เตาชีวมวล
ครับแบบนี้เราก็ไปตากลมผึ่งลมแล้วก็สังเกตยังไงบ้างครับคิดว่าน่าจะนำไปเผาอะไรเรียบร้อยได้แล้ว
ฮะฮะ ครับ ก็คือ ไม่ต้องเผาแล้วฮะคือมันจะแข็งทิ้งไว้ประมาณสัก
อืม
สามสี่ วันเนี่ย
ครับ
แต่มันจะมีที่รองเตาอยู่
อืม
เพื่อให้ภาชนะตั้งสูงเนี่ยนะ
ครับ
เดี๋ยวผมขออนุญาตหยิบให้ดูอันหนึ่ง นะฮะเราก็เอาอันเนี้ยมาวางอันนี้ต้องเชื่อมเองต่างหากแล้วก็วาง
อ๋อ อันนี้ก็ทำเองต่างหากเหมือนกันใช่ไหมฮะ
ใช่ใช้เหล็กสามหุ่นมาเชื่อม ความสูงตรงเนี้ย เหล็กตัวเนี้ยนะฮะสี่เซน
การนี้สี่เซนนะครับ
ใช่อันเนี้ยหกสิบเซนมาม้วนแล้วก็เชื่อม
อืม
สองเซน ทีนี้มันยังเหลืออีกขั้นตอนหนึ่งที่มันอยู่ข้างหน้า
ครับ
ใช่แต่เราต้องรอให้แห้งก่อน จะสังเกตว่า
อ๋อฝั่งนี้นะฮะ
ตรงนี้นะครับเราจะต้อง เอาออก
อ๋อใช่เมื่อสักครู่นี้มันก็โดน
ใช่ที่เราขัดไว้ฮะ
ฮะ
ทีนี้อ่ะจะขออนุญาตนะครับ ปึ๊บ อ่า ตรงนี้มันยังต้องทำอีก
อ๋อ
ทีนี้ส่วนหน้าเนี่ย
ครับ
เราก็ต้อง ต้องหย่าด้วย
ออกมาเก็บรายละเอียดเพิ่มอีกนะฮะด้านข้าง
มาใกล้ๆมาใกล้ๆเพราะว่า ช่วงนี้ ช่วงนี้มันก็จะเป็นช่องผนังที่เราต้องอุดเหมือนกัน
ครับ
เราก็อัดแกลบดำ
ครับ
ของท่อแปดนิ้ว กับปี๊บเนี่ยให้บุ๋มลงไปสักเซนหนึ่ง โดยรอบของช่องทางออกนะฮะ
อืม ครับ
อุดเฉพาะช่องบนนะช่องล่างนี่เป็นช่องลมอย่าไปอุด นะ
อ๋อ
อัดตรงนี้ด้วย ต้องอ่านนะครับตรงนี้ไม่อัดแกลบดำที่เราใส่ไปมันก็จะร่วงหมด ความหนาของดินผสมแกลบก็ประมาณหนึ่งเซนโดยรอบพวกนี้
อืมฮะ
อย่างที่ผมบอกว่าทำไมต้องอุดมาเซนครึ่ง
ครับ
เนี่ยช่องเนี้ยขึ้นมาเซนครึ่งเพื่อ
อ๋อมันจะได้มี
อ้าวจะได้มีดินมายาพื้นที่สำหรับที่จะยาตรงนี้ไม่งั้นมันจะจะผุง่าย
พื้นที่ ครับ
ตัวนี้จะเป็นเป็นตัวช่วยในการที่จะไม่ให้ดินไม่ให้แกบดำตัวเนี้ยที่อยู่ระหว่างปี๊บกับท่อหกนิ้วเนี่ย หลุดไปไหนเนี่ย
อันนี้ก็เรียบร้อยใช่ไหมครับก็เอาไปตั้งผึ่งลมได้
เรียบร้อยแล้ว อ่าอ่าตัวนี้ก็คือ ที่วางภาชนะหุงต้ม
ตอนนี้ก็เหลือแค่ไปผึ่งลม
ฮะ ให้แห้ง
ให้แห้งประมาณสักกี่วันดีฮะอาจารย์นะส่วนใหญ่
ก็ส่วนใหญ่ก็สองวันก็ใช้ได้
สองวันน่าจะใช้งานได้ใช่ไหมฮะ
ใช้งานได้แล้วครับผม
เอาละครับก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยคุณผู้ชมฮะนี่แหละครับก็เรียกว่าเตาชีวภาพเตาชีวมวล
ครับผม ครับเตาชีวมวล
นะฮะ คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะมาดูหลักการทำงานของเจ้าเตาชีวมวล
ครับผม
ว่าทำงานยังไงจุดไฟยังไง
ฮะ
อาจารย์ครับเริ่มตรงไหนฮะ
อ่าก็คือเตาตัวเนี้ยเราน่าจะทำประมาณสักเดือนมกราปีห้าสี่
ครับ อืม
นี่ก็ครบปีแล้วสภาพเตาก็จะเห็นว่าดำดำดำด่างเนี่ยนะขี้เถ้าก็อยู่ข้างล่างใช่เนี่ยรอยที่เราป้ายป้ายดินไว้เกาะไว้ก็ยังยังสามารถใช้งานได้อีกเป็นปีไม่ต้องกลัว
อ่าใช้งานมาแล้วครับ อืม
ฟืนที่ใช้ นะเราจะทดลองดูกันเนี่ยเราจะใช้ฟืนสักห้าร้อยกรัมหรือครึ่งกิโล
ครับ
ก็จะเป็นฟืนที่เป็นแท่งใหญ่ๆนี้สัก สามร้อยกรัม
ถ้าเกิดใครไม่มีตาชั่งเนี่ยก็ประมาณสักหนึ่งกำมือเนี่ยนะฮะ
นะ ก็ประมาณกำมือเนี่ยไม่ไม่เยอะนะฮะแต่ขอให้เป็นแท่งอย่างนี้บ้างมันจะได้พลังงานสูงหน่อยเป็นไม้แห้งๆนะครับอย่าให้เปียก
อ่า ครับ อ๋อใส่ไปตรงกลาง
ใส่ไปได้เลยฮะใส่ไปเลยครับเสร็จแล้วเราก็จะมีไม้ฟืนที่เราเกลี่ย ชาวบ้านบางทีก็ใช้กาบมะพร้าวแห้งๆก็ประมาณสองร้อยกรัมรวมแล้วเป็นห้าร้อยเมื่อกี้สามร้อย
อ่ะ อันนี้ก็ประมาณกำมือหนึ่งได้ครับอาจารย์ฮะ
ใช่ อ่าบอยใส่ลงไปได้เลยครับใส่ไปทั้งหมดเลยไม่ต้องเรียงหรอกครับ
ใส่มาด้านในแล้วนะฮะ หมดเลยนะครับอ๋อยัดลงไปเลยนะอาจารย์ครับ
ย้ายไปได้เลย
นี่
ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาเดี๋ยวมันติดเองครับ จากนั้นจะมีวัสดุซึ่งเราต้องจุด
ครับ
ครั้งแรกคืออะไร กระดาษนี่แหละครับให้ผู้ช่วยจุดนะครับ
อ๋อก็เหมือนจุดเตาธรรมดานะขั้นตอนแรกนะอาจารย์ครับ
เหมือนจุดเตาธรรมดาทั่วไปนะฮะ อ่าทีนี้เราก็ต้องสุม
อ๋อสุมไฟ
สุมฟืนให้เขาติด ผมเคยทำไบโอดีเซลให้ดูเมื่อหลายๆปีมาก่อนนะ
ครับผม
ตัวน้ำมันไบโอตัวนี้เป็นเชื้อเพลิงช่วยให้ฟืนติดเร็วได้ด้วย
อ๋อ
อ่าช่วงสตาร์ทแรกๆเราก็ราดเบาๆลงไปเลยไม่เป็นไรฮะ
ไล่ไปเลยใช่ไหมอาจารย์ครับ จังหวะนี้เราก็รอให้ไฟเนี่ยติดเศษไม้เล็กๆที่ใส่ไปด้านบน
ขอกระดาษขอกระดาษ ครับ ใช่ถ้าติดแล้วมันก็จะลามไปถึงตัวล่างให้
ใช่ไหมครับ อ๋อ
ฮะ ช่วงนี้อาจจะต้องมีควันนิดหน่อยนะฮะช่วงแรกก็ช่วงนี้สังเกตว่าเรามีเทอร์โมคัปเปิลตัวนี้ประมาณ
ครับ
หนึ่งพันสองร้อย องศาเซลเซียส
อันนี้คือตัววัดอุณหภูมิความร้อนใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ว่าเปลวไฟเราจะเป็นเท่าไหร่
ร้อนเท่าไหร่มันจะ อ๋อครับ
อ่าบอยเสียบปลั๊กฮะ ฮะตอนนี้ขึ้นมาอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบกว่าองศาแล้ว ตอนนี้เราถือว่าเราติดแล้วใช้เวลาประมาณสักสองนาที
ครับ อืม
อาจจะมีควันอยู่บ้างช่วงแรกๆ
ครับ
เดี๋ยวสักครู่จะเห็นว่า ควันตัวนี้จะหายไป อ่า
ตอนนี้ด้านบนนี่ติดหมดแล้วนะฮะ
ติดหมดแล้วกำลังจะลามไปอยู่ด้านล่างแล้ว ฮะ
โอ้สังเกตว่าอุณหภูมิไฟเนี่ยมันก็ขึ้นเรื่อยๆนะฮะ
ขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆตอนนี้ถามว่าอุณหภูมิขึ้นไปเท่าไหร่
ครับ
ห้าร้อยหกสิบสามองศา
อือหือ
นะครับ
โอ้โห
คือพอความร้อนเกิดขึ้นใช่ไหมฟืนชิ้นใหญ่ๆที่อยู่ด้านล่างเนี่ยจะเกิดความร้อน
ครับ ครับ อืม
ถูกอบควันที่อยู่ในไม้ฟืนพวกนั้นก็จะวิ่งออกไอ้รูตรงนี้
อ๋อที่เราบอกเป็นรูรูเล็กๆนะฮะ
รูเล็กๆอะครับออกรูเล็กๆออกมาแล้วก็ลอยขึ้นไปแล้วก็จะมาแลบ
ครับ แอบดูข้างใต้ลักษณะเป็น
จะเห็นว่ามีเปลวแก๊สวิ่งออกมาตามรูที่ผมเจาะ
อ่าใช่ครับ
อ่าต้องถ่าย
เป็นลักษณะไฟวิ่งออกมาตามรูงี้นะฮะ
ใช่ครับใช่ครับถามว่าอุณหภูมิเป็นไงตอนนี้ห้าร้อยเจ็ดสิบ
แล้วลองต้มดู ขึ้นมา ห้าร้อยเจ็ดสิบแล้วนะฮะครับผม
ครับเอาหม้อลงเอาหม้อลง
อ่าหม้อได้เลยคร
อ่าผู้ช่วยัเอา
บ
เอาหม้อใส่มีน้ำมามาถ่ายใกล้ๆได้นะครับสังเกตใกล้ๆว่าเปลวไฟตอนนี้มันวิ่งออกมาจากรูเป็นเหมือนแก๊สเลย
แล้วตอนนี้หนึ่งอย่างคือควันเนี่ยไม่มีแล้ว
ควันนี้ไม่มีแล้วใช่
นะฮะควันเนี่ยไม่มี
ตอนต้นยังมีควันอยู่
บอกร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์คุณผู้ชมฮะ
ฮะ ฮะปกติเราต้มไข่ยังไงคุณบอย
ปกติใช่ไหมฮะ
ให้น้ำเดือดก่อนหรือใส่ไข่เลย
ให้น้ำเดือด ใส่ไข่ลงไปเลย
ใส่ไข่ไปเลยใช่อ้าวงั้นขอไข่มา
อ่ะ มีไข่ไหมฮะ
ฮะถุงสีเหลืองๆฮะข้างหลังครับ สักห้าใบ
ห้าใบนะครับอาจารย์ครับด้านล่างเนี่ยเดี๋ยวเราต้มไข่ก่อน
ครับ ใช่ครับ
ด้านบนทำอะไรไหมอาจารย์
คือเราสามารถที่จะต้มไข่ข้างล่างแล้วสามารถนึ่งข้าวไปได้ด้วยเลย
ครับ ข้างบนใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะอ่ะเดี๋ยวผู้ช่วยเอา
เดี๋ยวลองนึ่งข้าวดูครับ
เอาถาดมา
ครับ
ซึ่งนึ่งเข้าไปเราก็วางไป
วางซึ้งไปก่อนนะฮะ
วางซึ่งไปก่อนนะฮะตัวถาดนี้ก็วางไปอ้าวเอาข้าวเทไปตอนนี้เราไม่ต้องซาวนะฮะถือว่าข้าวเรามาสะอาดแล้ว
อืม
อ่าเอาน้ำไปสองถ้วย ความร้อนที่เราต้มไข่เนี่ยมันเป็นไอปุ๊บเขาจะขึ้นมานึ่งตัวนี้ให้สุกได้
อืม
ปิดฝาได้คุณหมอปิดฝาได้เลยครับ
อ่าเรียบร้อยปิดฝาฝาไหนดีครับฝา
ต้องฝานี้ฮะฝานั้นมันเล็กไปแล้ว
ฝานั้นนะฮะโอเคครับ
อ่า
เรียบร้อยคุณผู้ชมครับอันนี้เขาเรียกว่าเป็นวิธีการที่จะใช้ประโยชน์จากเตาชีวมวล
ฮะ จากเตาชีวมวล
นะครับแต่คราวนี้หลังจากที่ใช้เสร็จแล้ว
ครับผม ฮะ
ก็จะต้องมีเศษไม้เศษอะไรสมมติว่ามันเผาไม่หมดอะไรแบบนี้ทำความสะอาดอะไรยังไงบ้างไหมฮะ
ตัวนี้เผาน้ำมอดเป็นเท่าสีขาวหมดเลยไม่เหลือแล้วหมดเลยหายไปเลย
จะหมดเลยใช่ไหมไม่เหลือ ครับอ่าคุณผู้ชมครับแล้วต้องบอกนะครับว่าสำหรับเจ้าเตาชีวมวลตัวนี้เนี่ยนะฮะ
อ่า ฮะ ครับ
ก็จะเหมาะมากๆสำหรับใครก็ตามอยู่กันแบบครอบครัวขนาดเล็กหน่อย
ขนาดเล็กเป็นที่เป็นโรงหลังสวน
อ่า
ดูแลปลายนาอะไรพวกนี้
ก็จะเป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายภายในครัวเรือนที่สำคัญคุณผู้ชมครับนี่คือหลักวิธีแบบเศรษฐกิจพอเพียงนะครับคุณผู้ชมท่านใดนะครับสนใจ
ครับ
อยากจะรู้เรื่องเกี่ยวกับเทคนิคการทำ
ใช่
แล้วก็เจ้าเตาแบบนี้จะมีขายไปจำหน่ายยังไงบ้างติดต่อยังไงครับอาจารย์ครับ
ก็ที่ฝ่ายเครื่องจักรกลการเกษตรแห่งชาติสถาบันวิจัยและพัฒนากำแพงแสนเนี่ยเรา เราใช้วิธีการซื้อแผ่นเหล็กมามาตัดม้วนเป็นท่อหกนิ้วกับแปดนิ้วให้ท่านเอาปี๊บมาใบนึง
ครับ อืม
ทำกลับไปถ้ามาทำกับเราอย่างเงี้ยคิดวัสดุแค่สองร้อย
ครับ
แต่ถ้าทำเร็จรูปแล้วเนี่ยสี่ร้อยถึงห้าร้อยบาท
แอบทิ้งเบอร์ไว้หน่อยคุณผู้ชมฮะเผื่อติด่ต่อโดยตรง
อาโทรก็ได้ฮะศูนย์ แปด เก้า
ครับ
แปด สอง หนึ่ง หก หก ศูนย์ ศูนย์
คือคือติดต่ออาจารย์สุทธิพรเลยโดยตรงเลย
โดยตรงเลย ครับผม
นะครับผม
ครับ
อ่าคุณผู้ชมครับ
ถ้ามีเบอร์อีเมลต่างๆก็เมลมาแล้วผมก็จะโพสต์กลับไปเป็นทั้งแบบทั้งอะไรให้รายละเอียด
ฮะ โอ้
ครับผม
ดีเลยครับผม
ครับผมทำง่าย
ระหว่างที่เราจะรอและท้ายรายการเนี่ยนะผมจะต้องกินข้าวกับไข่ต้มนะฮะ
ครับ ใช่
ยังไงวันนี้ทางรายการต้องขอบพระคุณอาจารย์สุทธิพรด้วยครับที่วันนี้มาแนะนำเทคโนโลยีทางด้านการเกษตรใหม่ๆ
ครับผม
ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับสำหรับใครก็ตามที่อยากจะประหยัดและก็ใช้ชีวิตแบบพอเพียงครับขอบคุณอาจารย์มากครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ระหว่างรอนี้นะผมต้องมาดูก่อนว่า
ได้
และนี่แหละครับคือเทคโนโลยีเตาชีวมวลนะครับซึ่งเป็นเตาที่คุณผู้ชมเองก็สามารถทำได้ง่ายนะครับที่สำคัญประหยัดสตางค์ในกระเป๋าแล้วก็เข้ากับทฤษฎีแนวเศรษฐกิจพอเพียงด้วยนั่นเองครับ เอาเป็นว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับมีข้อเสนอแนะหรืออยากติชมรายการสามารถเขียนจดหมายเข้ามาได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยนะครับและก็เช่นเคยครับทีมงานของเราก็จะมีของที่ระลึกมอบผู้ชมเช่นเดียวกันครับเอาเป็นว่าสัปดาห์หน้านะฮะเรายังคงมีผลงานเทคโนโลยีเรื่องราวดีๆแบบนี้มาฝากกันเช่นเคยครับวันนี้เราลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ
นนทรีกำลังดอกบาน ไม่ช้านานก็จะมีดอกใหม่ ลมพัดสะบัดใบโปรยกลีบดอกโรยก็ร่วงหลุดพลัน ลมโชยดอกโรยร่วงพลูเลี้ยวดูเหมือนเราจากกัน นับคืนซึ้งสวงโศกสันแต่นับวันสำคัญห่างไกล